จินตนาการถึงอนาคตที่สมาร์ทโฟน Samsung Galaxy ใหม่ๆ จะพลิกโฉมโลกแห่งเทคโนโลยีมือถืออีกครั้งในปี 2026 แต่ก่อนที่เราจะได้เห็นมันจริงๆ ก็มีข่าวลือที่น่าตื่นเต้นหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องแล้ว แล้วข่าวนี้มันน่าสนใจยังไงล่ะ มันกำลังบอกใบ้ว่าจะมีมือถือรุ่นใหม่ถึง 6 รุ่นที่ Samsung เตรียมเปิดตัวเลยนะครับ ซึ่งอาจจะมาพร้อมกับนวัตกรรมสุดล้ำที่เราแทบรอไม่ไหวแล้ว แต่ก่อนที่จะเจาะลึกไปว่าเป็นรุ่นอะไรบ้างมาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าหมายเลขโมเดลพวกนี้คืออะไรกันแน่ครับสำหรับมือถือ Samsung นั้นบริษัทมักจะกำหนดหมายเลขโมเดลอย่าง SMS 931 หรือ SMF 966 เพื่อใช้ในการพัฒนาซอฟต์แวร์และการผลิตล่วงหน้า ซึ่งหมายเลขเหล่านี้มักจะรั่วไหลออกมาในช่วงก่อนเปิดตัว เพราะนักพัฒนาหรือแหล่งข่าวมักจะค้นพบมันจากฐานข้อมูลหรือเอกสารภายในของ Samsung นี่เป็นเรื่องปกติในวงการเทคโนโลยีครับ เพราะมันช่วยให้เราได้ลองคาดเดาว่ารุ่นใหม่จะออกมาสมบูรณ์แบบขนาดไหนก่อน ซึ่งในปีที่แล้วก็เคยเกิดคือ ค้นแบบนี้กับ Android Authority ที่ค้นเจอหมายเลขโมเดลของ Galaxy 2025 แล้วตรงแป๊ะทุกอย่างตอนเปิดตัวจริงๆ เลยทีเดียว ดูได้ที่ลิงก์ https://www.androidauthority.com/samsung-galaxy-z-fold-flip-7-special-edition-model-numbers-3511581/ ดังนั้นข่าวลือแบบนี้จึงน่าเชื่อถือสูงมาก แต่ก็ยังเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับ จนกว่ามันจะเปิดตัวจริงๆ สำหรับ Line Up Galaxy ที่เปิดตัวในปี 2025 นั้นได้แก่ SMS 931 Galaxy S25 SMS 936 Galaxy S25 SMS 937 Galaxy S25 Edge SMS 938 Galaxy S25 Ultra SM-F761 Galaxy Z Flip 7 FE SM-F766 Galaxy Z Flip 7 SM-F966 Galaxy Z Fold 7 SM-F968 Galaxy Z Trifold และนี่คือส่วนที่น่าสนใจยิ่งขึ้นหมายเลขโมเดลที่คาดว่าจะเป็น Galaxy 2026 ครับ จากข้อมูลล่าสุดบอกใบ้ว่าจะมีมือถือใหม่ถึง 6 รุ่นด้วยกัน SMS 942 Galaxy S26 SMS 947 Galaxy S26 Edge หรือ Galaxy S26 Plus ยังไม่แน่นอนนะครับ SMS 948 Galaxy S26 Ultra SM-F 971 Galaxy Z Flip 8 FE SM-F 776 Galaxy Z Flip 8 SM-F 976 Galaxy Z Fold 8 ทีนี้มาถึงจุดที่อาจทำให้หลายคนสงสัยหรือแม้กระทั่งเกิดความเห็นต่างกันรุ่น SMS 947 นี้ยังไม่ชัดเจนว่าหมายถึง Galaxy S26 Edge หรือ Galaxy S26 กันแน่ เพราะ Samsung ประกาศปรับไลน์อัพใหม่สำหรับซีรีส์ S26 แล้วครับ ดูเพิ่มเติมได้ที่ https://roizen com/galaxy-s26-pro-and-galaxy-s26-edge-drops-from-s26-series/ ซึ่งอาจทำให้ชื่อรุ่นเปลี่ยนไปจากเดิมหรือบางรุ่นอาจถูกตัดออกไปแบบไม่คาดคิดเลยทีเดียว นี่แหละครับที่ทำให้ข่าวลือมือถือ Samsung มันน่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และนี่คือจุดที่หลายคนมักจะมองข้ามไป การปรับไลน์อัพแบบนี้อาจบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในตลาดสมาร์ทโฟน เพราะ Samsung กำลังพยายามปรับตัวเพื่อแข่งขันกับแบรนด์อื่น ๆ ที่มีนวัตกรรมใหม่ ๆ ออกมาไม่หยุดยั้ง แต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจยังไม่ใช่รายชื่อครบถ้วนนักนะครับ เพราะ Samsung อาจจะปรับชื่อรุ่นใหม่หรือเพิ่มมือถือรุ่นพิเศษเข้ามาในอนาคตได้เสมอเช่นรุ่นพิเศษสำหรับเกมเมอร์หรือรุ่นที่เน้นการถ่ายภาพมากขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้สมัยใหม่ดังนั้นอย่าปิดท้ายข่าวนี้เร็วเกินไปมันอาจมีเซอร์ไพรส์อีกเยอะเลย ที่มา Android Authority https://www.androidauthority.com/samsung-galaxy-2026-3616973/ แล้วคุณคิดยังไงกับการปรับไลน์อัพของ Samsung ครั้งนี้ล่ะครับ มันจะเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดเพื่อก้าวให้ทันยุคหรือเป็นการทำให้แฟนๆสับสนมากขึ้น และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังรอ Galaxy ใหม่ๆ ในปี 2026 คุณอยากเห็นนวัตกรรมอะไรเพิ่มเติมบ้าง มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเลย ผมคาดว่ามันจะจุดประกายการถกเถียงกันเยอะแน่ๆ